หน้าของแต่ละฝ่าย หัวหน้าของฝ่ายนำเสนอ น้องซาซ่านะคะน้องซาซ่าได้พูดประเด็นของผู้นำใน ผู้นำยุคใหม่ว่าดีอย่างไรโดย ให้เห็นว่าผู้นำยุคใหม่เนี่ยจะมีความทันสมัย มีความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็ พัฒนาแล้วก็มีรูปแบบในการ นำโดยอ้างอิงถึงนายกรัฐมนตรีนะคะตรงส่วนนี้ก็ น่าสนใจมากนะคะตรงนี้นะคะประเด็นตรงนี้ ในส่วนของ หัวหน้าฝ่ายค้าน ถือว่าหยิบยกประเด็นขึ้นมา ในการค้านได้อย่างสมเหตุสมผลนะคะเพราะ ได้อ้างอิงถึงโบราณวัตถุ ซึ่งเขาต้องการจะนำเสนอว่าโบราณวัตถุ มีคุณค่ามากถ้าไม่มีคุณค่าคงไม่มีใครแสวงหาเพื่อที่จะมาเก็บอนุรักษ์นะคะตรงนี้ก็เอามาเปรียบเทียบอย่างเห็นได้ชัดได้เหมือนกันนะคะ